ว้ายเป็นไปได้ไงเนี่ยพี่กลายเป็นผู้ชายพี่กลายเป็นผู้ชายจริงๆด้วย บัวน้ำบัวน้ำศักดิ์สิทธิ์ สาธุสาธุสาธุ
ฉันมีวิธีที่จะทำให้แกเลิกเป็นผู้หญิงสักทีละเอมมี่
แม่แต่หนูไม่ได้อยากเป็นผู้ชายนะถึงหนูจะเป็นผู้หญิงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยหนูไม่เคยทำอะไรให้แม่ภูมิใจเลยเหรอ
ถ้าแกอยากทำให้แม่ภูมิใจแล้วก็ แกต้องลงไปในบ่อน้ำนี่ แล้วก็กลายเป็นผู้ชายให้แม่ซะ แม่ต้องการลูกที่อึด ถึก ทน ลงไป เร็วๆสิ
ไม่
แม่สั่งให้แกลงไป มาเร็วลูกชายแม่
แม่จะไม่เสียใจทีหลังใช่ไหม
โอ๊ยชักช้าอยู่ได้แม่ไม่มีวันเสียใจ เพราะการที่ได้มีลูกชายคือความฝันที่ยังไม่สำเร็จของแม่ ขอให้ได้เพศชายด้วยเถิดสาธุ ผู้หญิง ทำไมอ่ะฉันทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผู้ชายแต่ทำไมถึงกลายเป็นผู้หญิงไม่ได้ล่ะโถ่ ฉันไม่อยากได้เด็กผู้หญิงอ่ะฉันอยากได้ผู้ชาย
แล้วมันความผิดหนูเหรอหนูทำอะไรผิดฮะ หนูเลือกเกิดก็ไม่ได้อะแม่
แต่แกเลือกที่จะเป็นได้ แต่แกไม่เคยทำตามความต้องการของแม่เลย เอมี่ ใครใช้ให้แกใส่กางเกงสั้นเสมอหูแบบนี้ฮะ
แม่
อ่ะใส่ซะ
ท่านครับ ไหนบอกว่ามาฝึกลูกชายไงครับ
ก็นี่ไงลูกชายฉัน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครูอาร์มเขาจะมาอยู่บ้านเราในฐานะครูฝึกของแกนะเอมมี่
ฝึกอะไรอะแม่ หนูต้องไปเรียนหนังสือนะ
ก็ฝึกทหารไง แกต้องมีระเบียบวินัย เพราะแกต้องเด่นทุกด้านเข้าใจไหม
แต่หนูไม่อยากฝึกอะหนูอยากนอนอยู่บ้านเล่นเกมดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์แล้วก็ไปสังสรรค์กับเพื่อน
ไม่ได้ แม่ปล่อยให้แกทำกิจกรรมอ่อนดอยแบบนี้มานานแล้วนะ ปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้ วิดพื้น50 ทีปฏิบัติ
วิดพื้น50 ทีปฏิบัติ วันก่อนก็ฝึกวิดพื้น วันนี้ก็ฝึกยิงปืนอีก แขนหนูจะไม่มีแรงอยู่แล้วพี่อาร์ม แถมเนี่ยตัวมีแต่รอยช้ำ ผิวเสียหมดแล้ว
เอานะ เดี๋ยวก็ชิน เนี่ย ทาครีมอยู่ในร่มเนี่ย ยังไงเดี๋ยวผิวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่นวดให้นะ
ค่ะ ถ้างั้นเนี่ย ขอตรงนี้เน้นๆเลยนะพี่
ได้ ดีขึ้นไหม <laughs>
โอ๊ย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 เจ็บอ่ะโอ๊ย
เป็นไรอะใส่ตรงไหน
นี่ตรงนี้อ่ะโอ๊ย
ไหนไหนพี่ขอดูหน่อย ตรงไหนอะ
ที่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ เฮ้ย
นี่พวกแกคิดจะทำ ในบ้านฉันอย่างนั้นเหรอ
ไม่นะแม่ แม่เข้าใจผิดแล้ว
ใช่ครับผมแค่
เห็นชัดเต็มตาขนาดเนี้ยจะให้ฉันเข้าใจว่ายังไงฮะ ก็เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงไม่อยากมีลูกผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจปล่อยตัวปล่อยใจไปกับผู้ชายแบบแก
แม่ หนูบอกแล้วไงว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ
ฉันไม่เชื่อ ซิทอัพ100 ทีเป็นการลงโทษปฏิบัติ ส่วนแก ออกไปจากบ้านฉันได้ละแล้วก็อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ไม่นะ ไม่
ครับผม
ไม่นะ พี่อาร์มอย่าไป พี่อาร์ม
อย่าให้ฉันเห็นนะ ว่าแกร้องเรียกหาผู้ชายแบบนี้อีก ถ้าแกจะคบหรือมีแฟนฉันให้แกคบแค่ผู้หญิงเท่านั้นเข้าใจไหม
แต่หนูชอบผู้ชายแม่
ฉันไม่สน ซิทอัพเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ
ซิทอัพนาทีปฏิบัติค่ะ หนูไม่เคยได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเลย หนูต้องทำในสิ่งที่หนูไม่อยากทำมาตลอด แม้แต่คนที่หนูรัก หนูก็เลือกเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ
บุญคุณที่แม่คลอดแกมา แกต้องเชื่อฟังแม่ มันก็ถูกต้องแล้วนี่
แม่ ถ้าหนูลงไปในบ่อน้ำ และหนูกลายเป็นอย่างอื่น แม่จะยอมรับได้ไหม
แกไม่ต้องพูดมาก ไม่ว่าแกจะเป็นร้ายดียังไง แกต้องลงไปในบ่อน้ำนั้นแล้วก็กลายเป็นผู้ชายให้แม่ซะ
ได้ หนูจะยอมทำตามแม่ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย แต่หนูขอนะแม่ ถ้าหนูกลายเป็นผู้ชายแล้ว หนูขออิสระ ให้เหมือนปลาที่มันอยู่ในน้ำ จะว่ายไปไหนมาไหนก็ได้ ไม่มีใครบังคับมัน
อย่าลงมานะเอมี่ เฮ้ย
แกมาที่นี่ทำไมอีก
เอมี่กลับขึ้นมาเร็วเอมี่กลับมาเร็ว
นี่ไป เอมี่ ขึ้นมาสิ ขึ้นมา ขึ้นมาสิแม่บอกให้ขึ้นมาไงเอมี่ ฮะ ทำไมลูกฉันกลายเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วเอมี่อยู่ไหน ออกมาดิ เอมี่ เอมี่ ทำไมลูกฉันกลายเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่จริงอ่ะไม่จริงไม่จริง
เพราะว่าบ่อเนี้ย ไม่ได้เป็นบ่อน้ำเปลี่ยนเพศแต่เป็นบ่อน้ำ ตามความปรารถนาไงครับ เอมี่ปรารถนาว่าอยากเป็นปลาที่อิสระ ตอนเนี้ย เอมี่ก็ได้เป็นปลาจริงๆแล้วครับ
ไม่ พวกแก ไอ้บอก ลูกฉันถึงต้องกลายเป็นแบบนี้ เอมี่
เป็นเพราะคุณนะฮะครับ คุณอยากให้เอมี่ทำอย่างนั้น อยากให้เอมี่ทำอย่างนี้ ตอนเนี้ย ก็สมใจนี่ครับ เชิญคุณรู้สึกผิด กับสิ่งที่คุณทำกับเอมี่ไปตลอดชีวิตเถอะนะ
ไม่นะเอมมี่อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะลูกเอมมี่เอมมี่ เอมมี่กลับมาหาแม่เถอะนะแม่ขอโทษขอร้องกลับมาหาแม่เถอะนะ เอมมี่